ผู้โดยสารโปรดมากที่นี่สถานีบ้านโป่ที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชา,านาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดและามั่นระวังอันตรายนขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และปดตรวจสอบสิทธิของสภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานทาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเกิดขบวนที่8สายต้นทางสถานีกลางสุงเทพอภิวัตน์สุดปลายทางสถานีกลางขอความปรุณาผู้โดยสารทุ่ท่าโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตราย ได,ได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยักส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการ ให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินท,ทางสูส่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางัางต่อบแการถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการทา่านดีขอขอบคุณค่ะ